กินน้ำตรงนี้แล้ว มันดีเขาบอกว่างั้น ดูสิ อันนี้น้ำไหลลงมาจากภูเขานะคะ เขาก็จะมาต่งเอา รู้จักคำว่าต่งไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาขับรถชมท้องฟ้าที่สวยงามนะคะ ท้องฟ้าสวีเดนวันนี้นะคะ สวยใสอีกแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ ขับมาแล้วขอแวะข้างทางนะคะ แวะเขารูปนี้นะคะว่า เขาบอกว่าเขาหิวน้ำ มีอะไรบนเขานะไปดูกันนะคะ
กินน้ำตรงนี้แล้ว มันดีเขาบอกว่างั้น ดูสิ อันนี้น้ำไหลลงมาจากภูเขานะคะ เขาก็จะมาต่งเอา รู้จักคำว่าต่งไหมคะ มาตักกินตรงนี้ ได้ มันกินได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย อืม มันไหลมาจากตรงนู้นนะคะ จากภูเขาเลยนะคะ น้ำก็จะไหล ลงไปข้างล่างนะคะ แต่ใสมากนะคะเพื่อนๆ ดูน้ำตรงนี้สิ ใส มากเลย อุ้ย แล้วก็เย็นด้วยนะคะ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา
หลังจากที่เราได้น้ำดื่มแล้วนะคะ เราก็จะพาท่าน ไปที่อื่นต่อนะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ